สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ น้องอิงครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เนาะพี่น้อง พี่น้องกำลังรับชมรับฟังอยู่ทางช่องทีมงานขอบตาดำ อืมบ่ว่าตาดำเดี๋ยวเนี่ย นะครับถึงคำถึงเขียวถึงปูดถึงตูบเบิดแล้ว เมื่อคืนพี่น้อง ผู้ใดเบิงสองรอบแน่คอนเสิร์ตข้าง คอกงัว สถิติไหมบ่ เออเอาบางทีละครับพี่น้อง กระแสอย่างแรงตอนนี้ครับ ข่าวการเมือง แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋ง ยังอันนี้อยู่นะครับ เออเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน ตอนนี้ก็คือ สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที ของวันที่สิบสองบุ้ย ตอนนี้ยังติดหนึ่งมาแรงอยู่ครับ สี่แสนวิวไปแล้วครับสิบห้าชั่วโมงสี่แสนวิวกับคอนเสิร์ตข้างคอกวัวครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ อาจารย์พอปอฉลาดหน่อยครับแขกรับเชิญ ได้เว้าไปแล้วนะครับสำหรับคลิปก่อนมันดีใจเนาะพี่น้องไผสิบ่ดีใจเอา ลองมันที่ล่ะยืนหนึ่งบ่ยืนหนึ่ง YouTube Thailand ยังติดหนึ่งมาแรงขนาดขนาดร้องเพลงแบบไม่ผ่านมิก อ่าผ่านลำโพงโทรศัพท์ อ่าเป็นใดมุจอวาสุดยอดบ่ยืนหนึ่งไว้ลาเฮานะครับอืมแต่พี่น้อง น้องหญิงไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งในทุกๆเรื่องครับแต่น้องหญิงคือที่หนึ่งในใจ เอฟ ซี นะครับผมอ่า และการสำหรับคลิปนี้ครับ มีเรื่องตื่นเต้นมีเรื่องที่มาเว้ามากล่าวซึ่งเป็นเรื่องที่ บ่เกินคาดหมายดอก และกะ มีแค่เรื่องเดียวก็คือ เรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับ มือสิปิดฤดูกาล ก็คือวันที่สิบห้ากรกฎาคมครับ ปิดอยู่ไส ก็คือณสนามกีฬากลางบ้านแพงครับผมกลุ่มปิดเพิ่น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท นะครับ เพิ่นก็ให้ทักไปหม่องเก่าเห็นไหมหม่อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจน่ะไหม เออเพจอีหลีเพิ่นน่ะ หนึ่งจุดหก ล้านคนพุ่นเด้ อ่าพี่น้องทักให้ถูกหม่อง บ่มีได้ว่าให้ส่งที่อยู่ไม่มีนะ ผมเห็นมีคนอินบ็อกซ์เข้ามาถามว่า ทักเข้าไปแล้วว่า เพิ่นให้กรอกที่อยู่บ่มีนะ ผมก็ซื้อไปแล้วผมบ่ได้ซื้อสิทธิ์เดียวพร้อมผมบ่ซื้อหลายดอกกระเทือผมได้ปฏิว่าหัวกันอีกในสิว่าดราม่าอีกนะครับแต่ว่าคันได้เปิดไปเลยนะครับผมบอกได้เลยช่องทีมงานขอบตาดำครับ อืม ช่องทีมงาน underscore ขอบตาดำนะครับถ้าได้งัวหรือว่าทองประมูลไปเลยไม่ขายนะครับ อืม บัดที่นี่ มีความคืบหน้าความหนาตื่นเต้นแบบว่าเฮ้ยจะมีอะไรวะ จะมีอะไรบ้าง บอสโจแง้มออกมาอีกแล้วครับผมบอกแล้วนะครับจนกว่าสิฮอดมือเนี่ยสิมีหยังให้พี่น้องตื่นเต้นอีกนะครับฟังดีเด้อผมสิไล่เหตุการณ์ให้ฟังในมื้อนี้ครับโป้งแรกขึ้นมาเลยครับบอสเพิ่นบอกว่า วันปิดวงนี่ครับน้องอุ๋งอิ๋งมีโชว์ใหม่ครับ เพลงใหม่พร้อม ชุดแดนครับชุดแดนเซอร์นี่อลังการครับ บ่แม่นอลังการอันเดียวเด้อลังการอลังการอลังการ สามถึงสี่ทีมครับ คิดเบิ่งโลดครับขนาดชุดแดนเซอร์ อืม จังไดครับพี่น้องหน้างานเข้ากลุ่มผมนี่ทั้งเข้ากลุ่มทั้งงานไปหน้างานแต่ว่าเปิดเบิ่งในกลุ่มหม่องใดผู้ใดไปยืนอยู่หน้างานอาจจะยืนอยู่ตู้ลำโพงฝั่งซ้ายเอ๊ะข้อยอยากเบิ่งตู้ลำโพงฝั่งขวา เบิ่งในกลุ่มปิดเด้ อ่าเบิ่งในกลุ่มปิดเด้ เพิ่นทายไปฝั่งขวา จังไดสุดยอดบ่เอ้ยข่อยยืนอยู่หน้างานนะในงานเป็นจังไดเนาะตอนนี้ อยู่หน้าเวทีเป็นจังไดเนาะเอาเบิ่งในกลุ่มปิดเด้ชัดกว่า <laughs> ไปคิดคือผมว่าคิดคือผมบ่เอา เออมีแต่ม่วนครับพี่น้องอย่าสิไปซีเรียสตอนนี้บ่ต้องไปย้าน ไอ้พระพิรุณเพิ่นเปิดทางให้แล้ว อ่าแล้วก็บอสเพิ่น confirm ได้ล่าสุดเพิ่น confirm ว่ารองผู้ว่าแล้วก็วัฒนธรรมจังหวัดสิมาบู๊ย สุดยอดครับ ผมบอกแล้ว ตอนเนี้ย ผมว่ามันสิใหญ่กว่างานจังหวัดแล้วตอนนี้ ระดับผู้หลักผู้ใหญ่มาจังซี้ คือมันสามารถชูวงการได้ผมบอกเลยเลยพี่น้องถาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ แล้วบัดที่นี่ อัปเดตอีกเมื่อนี้ วันนี้เป็น งาน สุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับก็คืองาน ที่เพิ่นไปเล่น เล่นอุดให้ก็คือหมายความว่ามื้อนั้นบ่ได้ไปเล่นฝนตกนะครับก็คือที่ ลานร่มบินครับบันเหลื่อมครับจังหวัดอุดรธานีนี่คือเป็นงานสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็สิแมวล่าสองมือ ซ้อมแล้วก็ปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจครับบ่หยุดครับ อันละว่าหยุดสี่มื้อบ่หยุดดอก จักไปเฮ็ดหยังบางเทื่อเพิ่นบ่ได้บอกพี่น้อง อืมบ่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอก ก็เฮ็ดเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับวง คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับบ่ได้หยุดดอกอันนี้พี่น้องเห็นที่เพิ่นถ่ายคลิป ลงเนี่ย บ่ว่าจะเป็นอยู่ทางบ้านอีหล่า อ่า พี่น้องเห็นบ่พี่น้องแทบสิแบบคันบ่สังเกตเอ๊ะน้องอุ๋งอิ๋งเอาเวลาไหนไปซ้อมเพลง นี่แหละก็คือคือกันกับบอสเนี่ยหมู่เจ้าคิดเบิ่งว่าเพิ่นเอาเวลาใดไปคิดเพิ่นเอาเวลาใดไปพักผ่อน เออนะครับสิบ่ให้เฮาเป็นกำลังใจให้ได้จั่งใด เออผู้เพิ่นสร้างงานน้องอุ๋งอิ๋งก็สร้างงานได้น่ะ เออบอสโจโยนมาปึ๊บแอดซิดมาอุ๋งอิ๋งยิ่งแอดซิดมาอุ๋งอิ๋งยิ่ง นี่นี่คือการทำประตู เออ แล้วก็งานมือนี้พี่น้องทางสปปลาวมานอนถ่ายอยู่วัดครับ นอนถ่ายอยู่วัดอยู่ไสนี่อ่านก่อนอยู่วัดตัวนี่ เป็นจังไหนมูเจ้าว่า อ่า เอ อี ซี ครับ อาเซียน โอ้โห พี่น้องปลื้มบ่ผมถามแน่ว่าปลื้มบ่นี่เฮามาเว้ากันได้เนี่ย เออปลื้มบ่กระสุดแหละแม่นบ่ครับพี่น้องที่สุดแหละผมว่า เออ <coughs> ระบาดที่นี่ บอสโจเพิ่นได้โพสต์เพิ่นได้โพสต์อีก เกี่ยวกับมือปิดวงอีก โพสต์รูปที่เราใส่ชุดเพชร ชุดเพชรสีขาวฟ้าแล้วน่ะ บุ้ยผมมาแต่บอสใส่ชุดเพชรเซียวเพิ่นเนี่ย เสียนนท์น่ะแน่อยู่ซื่อๆว่าได้แล้ว ต้องมีต้องมีเซียวเพิ่นเซียวเพิ่นต้องมี ผู้ใดเห็นคลิป เสี่ยนนท์ใส่อ่าชุดเพชรสีม่วง <laughs> เอออยู่ช่องไหนผมจำไม่ได้ช่องของเบียร์มันบ่ที่เพิ่นเต้นนะไหมเต้นอยู่ข้างเต้นอ่ะอยู่หลังเวทีอ่ะอ่า ผมเห็นนะครับผม เออโอเค คลิปนี้ สาระสำคัญ อ้าวอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม อีกอันนึง ผู้ใดมักของฟรี มีของฟรีทิมไทยบอร์ดเพิ่นโพสต์ล่าสุดเพิ่นว่าจั่งซี้วันที่สิบสามวันเกิดอีหลาสิบสามนี่น้องอิงไปอัดเพลงแม่นบ่อ่าสิบสามสิบสี่สองมื้อนี่รายการแมวล่าครับ ชมฟรี ก็ถือว่าเป็นที่เซอร์ของงานวันที่สิบห้าเปิดหัวของงานวันที่สิบห้าอืมรอชมที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เตรียมเตรียมพี่น้องสิบสามสิบสี่สายฟรีสายฟรี <laughs> แต่ผมฟังว่าผิดเพิ่นแจกทองมือละเส้นแม่นบ่วันที่สิบสามหนึ่งเส้นสิบสี่หนึ่งเส้นเป็นสองเส้น เออแม่นบ่แต่ผมฟังผิดแต่ผมฟังผิดต้องขอโทษขออภัยครับ ผมจับประเด็นใดยังสี่อ่านะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยเอาข่าวความเคลื่อนเคลื่อนหนาเคลื่อนไหวต่างๆ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละสำคัญนะครับกะสาระสำคัญเลยเนี่ยก็คือมือปิดบอสโจมันเตรียมโชว์ใหญ่ให้อีหลาเลยครับพี่น้อง ปกติปิดวงวันที่สามสิบมิถุนาเด้วันเกิดบอสแต่สำคัญบ่สำคัญคิดเบิ่งโลดครับ เลื่อนมาปิดวันที่สิบห้าอืมรวบยอดถึงพ่อถึงลูก แล้วก็จัดโชว์ใหญ่สำหรับอุ๋งอิ๋งแดนเซอร์ เพิ่มขึ้นมา สามถึงสี่ ทีม สุดยอดครับ เป็นกำลังใจครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังทางช่องทีมงานขอบตาดำนะครับ เปียงเปียงปังปังเด้อพี่น้อง สุบูสุคนสวัสดีครับสวัสดีครับ ฟังให้จบในเด้อ บอกแล้วว่าให้ฟังให้จบ ทองเริ่มแจก มื้ออื่นวันที่สิบสามกลุ่มปิดเด้อครับ ในกลุ่มปิดครับผม